หลอนทุกคืน
เรื่องนี้เล่าต่อกันในหมู่แม่ค้าแถบตลาดน้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี โดยเฉพาะในช่วงค่ำหลังตลาดปิด ที่มักจะได้ยินเสียงพายเรือ เสียงเรียกลูก และเสียงขายของ ทั้งที่ตลาดเงียบสนิท ไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียว ย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีก่อน ตลาดน้ำแห่งนี้เป็นหนึ่งในที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัด แม่ค้าพายเรือขายของกันตั้งแต่เช้ามืดยันสาย พอเริ่มบ่ายก็จะทยอยเก็บร้าน ตลาดจะว่างเปล่าหลัง4 โมงเย็น แม่ค้าชื่อป้าสายเล่าว่า หลังตลาดเริ่มซา จะมีแม่ค้าบางคนอยู่จัดของหรือพักเรือ ในตอนนั้นเอง ที่ป้าสายเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงเหมือนเรือไม้ลำหนึ่งพายผ่านช้าๆใต้ถุนตลาด มีเสียงผู้หญิงพูดเบาๆ เอาแตงกวาไหมลูก ของแม่สดๆเลยนะลูก เสียงนั้นตามด้วยเสียงเด็กตอบ แม่แม่หนูอยากกินขนมอีก แต่ตอนนั้นป้าอยู่คนเดียว วันถัดมาป้าสายถามเพื่อนแม่ค้าในตลาด บางคนยิ้มยิ้มแล้วตอบว่า ป้าก็ได้ยินเรือนั่นแหละเขามากันเรื่อยๆตลอด เรือแม่ลูกคู่นั้นน่ะ ตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อก่อนโน้นแล้ว เมื่อถูกถามว่าเกิดเรื่องอะไร แม่ค้าคนหนึ่งก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน มีแม่ค้าคนหนึ่งชื่อแม่เนียง เธอพาลูกสาววัย5 ขวบมาขายของในตลาดน้ำทุกวัน เธอเป็นคนขยันพายเรือขายผัก ขายผลไม้และของหวานเล็กๆน้อยๆ ลูกสาวนั่งอยู่ท้ายเรือช่วยหยิบของนิดๆหน่อยๆ วันนั้นเป็นวันฝนตกหนักน้ำเชี่ยว เรือของแม่เนียงถูกกระแสน้ำพัดชนเสาไม้ใต้สะพาน ทำให้เรือคว่ำ คนช่วยแม่ขึ้นมาได้ แต่ลูกสาวจมหายไปกับกระแสน้ำ แม่เนียงเสียใจหนักมาก หลังจากวันนั้น เธอไม่เคยมาขายของอีกเลย แล้วไม่นาน เธอก็ผูกคอตายอยู่ในห้องพักริมคลอง ตั้งแต่นั้นมาแม่ค้าหลายคนเล่าว่า หลังตลาดวาย มักจะเห็นเรือพายช้าๆผ่านใต้สะพาน และบางคืน จะเห็นเงาผู้หญิงนั่งพายเรือ มีเงาเด็กนั่งอยู่ท้ายเรือ พร้อมเสียงพูดคุยกันเบาๆเหมือนแม่ลูกปกติ แม่ค้ามาใหม่ชื่อฝ้าย เพิ่งมาเปิดร้านของในตลาดน้ำ วันแรกเธออยู่จัดของจนค่ำ ระหว่างที่เธอกำลังนั่งนับเงินอยู่บนแพ เธอก็ได้ยินเสียงพายเรือแว่วมาเบาๆ เสียงไม้กระทบผิวน้ำ ฉับ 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 เธอหันไปดู เห็นเรือลำหนึ่งกำลังเคลื่อนผ่านใต้สะพานไม้ มีผู้หญิงใส่เสื้อคลุมตัวหลวมพายช้าๆ ท้ายเรือมีเด็กผู้หญิงนั่งหันหน้าออกจากฝั่ง ฝ้ายตะโกนออกไป ป้าขายอะไรคะ เอามาทางนี้หน่อยได้ไหม เรือลำนั้นไม่ตอบ ไม่หยุดและเลื่อนลับไปกับความมืด เช้าวันถัดมาเธอเล่าให้แม่ค้าคนก่อนก่อนฟัง แม่ค้าแค่พยักหน้าแล้วพูดว่า ถือว่าเขามาทักนะลูก อยู่ที่นี่ก็ทำบุญให้เขาเรื่อยๆแล้วกัน ในบางคืนที่ตลาดปิดเงียบ อาจจะยังมีใครบางคนยังคงพายเรืออยู่กับลูกสาวของเธอ เหมือนวันสุดท้ายที่เธอยังไม่ทันได้ล่ำลากันเลย จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่อง เสียงแม่เรียกลูกทุกวันหลังตลาดปิด ถ้าคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามพร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆใหม่ทุกคืน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ